วันนี้นะคะครูมารถไฟฟ้าแหละ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่ามีเรื่องหนึ่งนะสำหรับคนเดินทางควรรู้อย่างยิ่งเลยค่ะ BTS นะคะเขาจะมีรายเขาเรียกว่ารายแพ็กเกจเป็นรายเหมานะ เป็นเหมาเนี่ยก็จะถูกกว่ารายเดี่ยว เดินทางเป็นเที่ยวเที่ยวไปนะคะ ทีนี้ เขาไม่ค่อยโปรโมทนะ คนก็จะไม่ค่อยรู้แหละ แต่ว่าเราได้ประโยชน์นะ เพราะเรารู้เรื่องนี้นะคะ เวลาไปดูนะ ให้ไปดูจากแอป Rabbit Reward นะคะ ข้างในเขาก็จะมีประกาศเอาไว้นะว่าเขาขายเป็นแพ็กเกจแบบไหนบ้างนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขอความร่วมมือผู้โดยสารเมื่อขึ้นบันไดแล้วกรุณาเดินเข้าข้างใน
แพ็กเกจแรกนะคะเดี๋ยวครูขอดูไปด้วยนะแพ็กเกจแรกนะคะก็คือว่า
ไม่มี
ราคา
เมื่อถึงบันได
1,320 บาท ก็ เดินทางได้ทั้งหมดนะคะ
Please get off the platform
35 เที่ยว
and do not walk down stairs or escalator.
ถ้าเกิดว่า หารดูแล้วนะคะ ก็ประมาณ สัก
Thank you.
37 อ่ะ 37.7 ตีสัก 38 บาทต่อเที่ยวนะคะ แล้วก็มีอีกแพ็กเกจหนึ่งนะ ก็คือเขาขายอยู่ที่ 1,020 บาท อันนี้เดินทางได้ 25 เที่ยว ถ้าลองหารต่อเที่ยวแล้วอ่ะก็อยู่ที่ประมาณ 40 บาทนะคะ อันสุดท้ายนะเขาขายที่ 630 บาทนะคะ เดินทางได้ทั้งหมด 15 เที่ยว ถ้าหารดูแล้วก็เที่ยวตกละ 42 บาทนะคะ ทั้งหมดนะคะก็คือเป็นลักษณะเหมาเนาะเป็นรายเที่ยว แล้วก็เราเฉลี่ยออกมาแสดงว่าถ้าเราซื้อแบบนี้จะใช้ได้ทั้งหมดน่ะ 30 วันนะคะ ต่อ 1 แพ็กเกจ ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วว่าเวลาที่เราเดินทางอะค่ะ เที่ยวที่เราเดินทางอะเราใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ เช่นสมมติว่าโหเราเดินทางทั้งหมดนะตั้ง 60 บาทอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเราซื้อแพ็กเกจไปแบบเนี้ยแล้วมันหารเฉลี่ยไม่ว่าจะ 38 บาท 40 บาท 42 บาท ก็ถูกกว่า พอถูกกว่านะคะ เราซื้อเป็นแพ็กเกจไปแล้วก็หารเป็นรายเที่ยวแบบเนี้ยก็ได้ประโยชน์มากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเที่ยวนั้นอ่ะเราเดินทางใกล้ๆ อาจจะแค่ 20 บาท 25 บาทแบบเนี้ยค่ะ เราก็ซื้อเป็นรายเที่ยวไป อันไหนที่เที่ยวนั้นราคาแพงกว่านั้นนะคะ แล้วเราดูแล้วว่าแพ็กเกจที่เราซื้อมาหารเฉลี่ยแล้วถูกกว่า เราก็ใช้แพ็กเกจได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็น trick นะ อีกอย่างหนึ่งเผอิญว่าครูมาที่ BTS นะ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ หลายคนไม่เคยรู้นะคะ รู้เรื่องนี้นะคะก็จะมีประโยชน์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องเงินง่ายๆ รอบตัวเรานะ ดูอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเรารู้เราจะได้ประโยชน์อย่างมากเลยค่ะทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ บ๊ายบาย ของหมดนี่หมดไปไม่ถึง 200 บาท เนื่องจากว่าแฟนครูนะไปซื้อเป็นแพ็กเกจรถไฟฟ้านะคะ 35 เที่ยว 1,320 บาท นี่แล้วก็คือได้แถม คูปองนะคะ 600 คูปอง 600 นะคะ น้ำแก้วหนึ่งอ่ะคูปอง 600 นะ ก็จะเป็นซื้อ 200 บาท ลด 100 บาท อันนี้ 3 คูปองนะคะ แล้วก็ 50 บาท ซื้อ 100 บาท ลด 50 บาท 6 คูปอง ก็เลยไปใช้สิทธิ์มา ผลปรากฏว่า split เป็น 2 บิล เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราใช้ 200 ลด 100 เนี่ย มันจะใช้ 2 ครั้งใน 1 วันไม่ได้ ก็เลย split เป็น 200 ลด 100 100 ลด 50 นะคะ split แบบนี้เลยเป็น 2 บิล คุ้มดีนะ เอาเป็นว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็สนุกดีนะ มันเหมือนแบบว่าได้กิมมิคเล็กๆ ได้ของแถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องซื้อตรงซูเปอร์ในรถไฟฟ้านะคะ มีหมดเขตด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครซื้อแพ็กเกจแล้วอย่าลืมดูวันหมดอายุนะคะ โอเค เอามาแชร์ให้เป็น trick เล็กๆ น้อยๆ ในการประหยัดค่าใช้จ่าย